นีโน่สุดที่รักครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีวันที่สองกับพวกเราสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ ห่วงห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า สวยสวยจริงนะเจ้าไม่หวงได้ไง ปากก็แดงแก้มก็ใส จะมองตรงไหนสวยไป ทุกสิ่ง หอมขอให้พี่หอมได้หรือไม่ หวานโอ้ยคนอะไรช่างหวานเสียจริงอุ่น หรือหนาวจะเฝ้าแอบอิงไม่ทอดไม่ทิ้งแม้ เพียงนาที ห้ามนะอย่าเอาตาไปจ้องใคร พี่ทนไม่ไหว จำไว้นะคน ดี ห้ามนะอย่าเอามือไปให้ ใคร พี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้เจ้ายังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไป รักใคร ห่วงรักจริงพี่จึงห่วง ห้าม ขอให้เจ้าจำให้ถึงใจ ต่อจากนี้ ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ รักพี่ คนเดียว ตอนนี้ เรากำลังจะแสดงลิเกกันแล้วนะครับก็จะเป็นมินิคอนเสิร์ตช่วงแรกก่อนเพื่อพี่น้องที่อยู่ด้านนอก อยากจะเข้ามาชมพวกเรามาร่วมกันทำบุญให้กับวัดศรีพัฒนาคามกันนะครับ ห้ามนะอย่าเอาตาไปจ้องใคร พี่ทนไม่ไหว จำไว้นะคน ดี ห้ามนะอย่าเอามือไปให้ ใคร พี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้เธอยังรักพี่ อย่านะคนดีอย่าไป รักใคร ห่วงรักจริงพี่จึงห่วงห้าม ขอให้เจ้าจำให้ขึ้นใจ ต่อจากนี้ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ รักพี่ คนเดียว
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่ชายนีโน่สุดที่รักของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมาก
มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจ ผู้ชายคนนี้ อยากมีรักสักที ใจนี้เดียวได้มานาน สอนรักมาปักกลางใจ เมื่อเธอมาใกล้ทำให้ใจฉันสั่น เธอนั้นคือนางในฝัน ที่ใจของฉันรับว่าใช่เลยคิดถึงแต่เธอ เธอ นะ อยากบอกรักเธอ ชะเออ หัดร้องมันยากนักเอ้ยหัดรักมันยากกว่า หัดรำมันยากนักเอ้ยหัดรักยิ่งหนักหนา ช่วยเป็นคุณครูสอนให้รู้วิชา อยากรู้ภาษา บอกรักเธอจัง เลย ยังมือใหม่ไม่เคยไม่รู้เลยวิธีบอกรัก เจอก็ได้แค่ทัก ปากหนัก ไม่กล้าพูดไป ไม่รู้จะเริ่มไงดี ถ้าเอาอย่างนี้เธอว่าดี หรือไม่ บอกรักฉันก่อนได้ไหม จะได้จำไว้บอกรักเธอบ้างเอ่ยคิดถึง แต่เธอ ชะเออ อยากบอกรักเธอชะเออ มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา